อ่ะ งัดมา ไปยัง เออ โอ้ มันตั้งได้อีกเด้ ไอ้ลองตั้งอีกเด้ ลองตั้งอีกนิดหนึ่ง นี่มันยังหย่อนนะ ฮะ เนี่ย อีกนิดหนึ่ง เออ อ๋อ นี่ตึงแล้วนี่ ช่วงล่างคูโบต้า 105 เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย ไหนลองงัดดูดิ มาไหม
งัดไปหน้า
เออ งัดไปโน่นก็ได้ ไป อ๋อ เดินแล้วครับ ลองเดินแล้ว ปึ๊บ ไปแล้ว เออ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวไปชั่งดู ต้องใส่ปิกอัพแล้ววิ่งไปชั่ง โอ้ เข้าท่าดิ ไปแล้ว ไปแล้ว ขนาดยังไม่อยู่กับรถนะเนี่ย มันยังไปแล้วเนี่ย วางอยู่เฉยๆ เนี่ย นี่ ดู ดู อ๋อ หนักไหม เคยแต่หนักนะมันกลิ้งไป อันนี้ลูกเลอ ลูกเลอใส่แค่สองลูกเองเนี่ย ถ้าใส่เจ็ดลูกมันก็เบาเนี่ย แจ่มเลย แจ่มเลยครับ เนี่ยได้ประมาณนี้แล้ววันนี้ เสร็จแล้วข้างหนึ่ง เหลืออีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวจะมาเชื่อมต่อกันสองข้าง คอยดูนะครับ เนี่ย ช่างประแรงทำหา ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำหา แต่ที่รู้หัวหมูหนึ่งหัว เบียร์สองลัง เนี่ยประมาณนี้เลยครับ ช่วงล่างคูโบต้า โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า